สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันตอนเช้าๆนะครับก็จะเป็นหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่2ธันวาคม2568นะครับ สำหรับแนวทางนะครับพี่ๆเมื่อวานให้6กับ4แล้ววันจันทร์เช้าออก73160เนาะ4ไม่มาเนาะอุตส่าห์เน้น41นะครับก็มา31นะครับแต้มเดียวเนาะ ใครเอา6ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่60นะครับ บ่ายให้1กับ4นะครับผลที่ออก3 2 8 6 3นะครับรอบบ่ายนี่หลุดนะครับพี่ๆไม่มานะครับ วันจันทร์เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ส่วนแนวทางวันอังคารนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วค่อยติดตามนะครับแอดก็ทำตามสูตรคำนวณที่คิดได้นะครับแล้วก็นำตัวเลข มาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับ สำหรับนะครับผมในรอบเช้าวันนี้ผมได้ เลข0กับเลข1สายรูดนะครับให้ไปที่เลข1 10 17 19นะครับ03 07 09 3ตัว3ตัวให้ไปที่0 1 9นะครับผม ก็สวัสดีเดือนเขาเรียกว่าเดือน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะเดือนนี้ก็เดือนธันวานะครับพี่ๆ19 17แล้วก็09นะครับ อันนี้แนวทางในรอบเช้า แนวทางในรอบเช้านะครับ17 19 09เนาะตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ส่วนในรอบบ่ายนะครับพี่ๆในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข7กับเลข0สายรูดให้ไปที่เลข0นะครับ0ก็จะมีที่02 06 08 72 76 78นะครับ3ตัว7 0 2นะครับผมแนวทางในรอบบ่ายนะครับก็ ตัวเน้น02 06 76นะครับท่านใดชื่นชอบนะครับตัวเลขแล้วค่อยติดตามวันนี้ก็ขอให้แนวทางที่แอดวางให้นะครับขอให้พี่ๆโชคดีทุกท่านนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ